สวัสดีครับพี่น้อง มามาครับผม มื้อนี้ได้ข้าวปุ้นครับขนมจีน น้ำยาป่าครับพี่น้องเจ้าเก่า กับผักลวกพี่น้อง แล้วก็จองลวก อืม อืม เอาท่าอยู่พี่น้อง กินกินเจ้าเก่า เจ้าวัดบ้านไร่ ตลาดนัด นี่ผักหอม ผักหอมลวก อืม อืม เมนูเพื่อสุขภาพพี่น้อง อืมเปื่อยดีครับผัก มาลวกข้าวเดียวคือเปื่อยไว้แค่ ผักหอม กับผักกระจองพี่น้อง อืม อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องดูแลสุขภาพกันเด้อครับพี่น้อง ลูกโดด มาคักอยู่พี่น้องเอ้ย โดนจัดตัวหนึ่ง อืม เมนูนี่ย่อยย่อยไว้เลยพี่น้อง เดี๋ยวหิวเข่าไว้อีก ขนมจีนเจ้านี่บ่มีเส้นนะพี่น้องเส้นสั้นๆ อืมยุ่งอะไร สดน้ำพร้อม น้ำยานี่ให้ร้ายขนาด ผมบอกลูกชิ้นครับ ผมสั่งน้ำยาปลาบอกลูกชิ้น อืม น้ำยังไหลพี่น้อง ของมันหลัดอีกแล้วเลยเนี่ย อืม ไปเลยครับพี่น้องคลิปนี้ นี่คือข้าวปุ้นครับขนมจีนน้ำยาป่าเจ้าวัดบ้านไร่นะครับ เจ้าขาประจำละเคยกินเจ้านี้ก็แซ่บอยู่ จะได้ก็แล้วแต่พี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปไหนครับผม อีสานครับสิพาพี่น้องเฮ็ดเมนูหยังหรือสิพา ออกล่าไม้ใด มื้อวันอาทิตย์ครับพี่น้อง อาจจะได้ไปเลาะหาเห็ดมาแกงอยู่ ตลาดเหล้าบางบอนกับตลาดเหล้าเมืองใหม่ครับฝากติดตามเด้อครับพี่น้อง ไปแล้วครับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง มีแต่ความสุขความเจริญครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ